สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับน้องไฮและรายการ Red Carpet กันอีกแล้วนะคะ ทางช่อง MIX Theater ค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศที่เมืองไทยนะคะ ค่อนข้างที่จะร้อนค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกันรักษาสุขภาพกันสักนิดนึง วันนี้นะคะน้องไฮก็มาอยู่หน้าลาน Central World นะคะ มาในงานเปิดตัวภาพยนตร์ Action Thriller นะคะ เอาใจนะคะ คอคนรักรถ รักความเร็วแรงโดยเฉพาะเลยค่ะ แหมเพื่อนๆคงจะอยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าอะไร ใบ้ให้นิดนึงค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ สร้างมาแล้วถึง 3 ภาค ภาคที่เป็นภาคที่ 4 นะคะ มาด้วย New Slogan ที่ว่า New Model Original Pass ค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคงเดากันไม่ถูกแล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องนี้เรื่องอะไร โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องไฮจะเฉลยให้เพื่อนๆในช่วงหน้าค่ะ ค่ะน้องค่ะนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับ3หนุ่มสุดฮอตนะคะ สีสันสุดล้นแห่งเวทีนี้เลยนะคะ ก็คือหนุ่มๆจากบูดาเปสต์สวัสดีค่ะพี่ๆชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวหน่อย
อุ๋ยครับ โต้งครับ เอ็มครับ
ตอนนี้นะคะน้องไฮก็มาอยู่กับพิธีกรนะคะ สาวสวยนะคะ อย่างพี่นานาไรพี่นาสวัสดีค่ะ พี่นาคะมาในงานเนี้ยงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง Fast and the Furious 4เนี่ยรู้จักหนังเรื่องนี้ดีน้อยมากน้อยแค่ไหน
จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ก็มันเหมือนกับเป็นการรอคอยของคนที่รัก
มางานนี้มาเพื่อจุดประสงค์อะไร
ก็จะมาดูหนังนะครับ ก็ไหนๆก็ทำมาถึงภาค 4 แล้ว แล้วก็พระเอกในเรื่องนี้ก็ขับซูบารุ
ว้าว
นะฮะซึ่งผมก็อยู่ในกลุ่มซูบารุอยู่แล้วด้วย แล้วก็ได้รับสปอนเซอร์ในเรื่องของการแข่งขันจากกู๊ดเยียร์ประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมาสนุกสนานก็มาเจอน้องๆ เจอเพื่อนๆ พี่ๆ เยอะแยะหมดนะครับในวงการครับ
หนังเรื่องนี้นะคะมีถึง3ภาคแล้วเนี่ยภาคที่4ไม่ทราบว่าภาคไหนที่พี่ชอบมากที่สุด
คือมันจะชอบมากขึ้นเรื่อยๆอะฮะก็ไล่ตามมาตั้งแต่ภาคแรกภาค2ภาค3ก็คิดว่าภาคนี้ก็น่าจะทำได้ดีขึ้น อย่างที่บอกคือใจมันให้แล้วเพราะว่าพระเอกขับซูบารุไงฮะ เพราะฉะนั้นภาคนี้มันต้องดีกว่าอยู่แล้ว
ขาดสาวสวยนั่งท้ายนั่งซ้อนท้ายด้วยไหมคะ
<laughs> ตอนท้ายนี่มอไซค์ครับ
ไม่ค่ะนั่งข้างพี่ด้วยไหมคะขาดไหมคะ
นั่งข้างแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ยังมึนๆอยู่ครับงงๆฮะ
ไม่เดี๋ยวน้องไฮจะไปนั่งเป็นเพื่อนค่ะน้องไฮก็ชอบรถแรงด้วยนะคะ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ อ๋อครับรถไม่แรงรถเดิมๆ
สมมุตินะคะ จะให้พี่แต่งรถสปอร์ตคันหนึ่ง
ครับ
จะแต่งลายไหนระหว่างลายการ์ตูนคิตตี้น่ารักกับลายการ์ตูนไทยสุดโบราณ
ผมว่าผมออกแนวไทยๆดีกว่านะถึงว่า หน้าผมมันจะออกแนวแบบว่า ย้อนยุคหน่อยก็สุดสาครอะไรประมาณนี้นะผมว่าน่ารักดีนะ มีม้านิลมังกรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกาะอยู่ข้างรถ หน้าผมคงไม่เข้ากับคิตตี้มั้งคงไม่ได้อะครับ
ค่ะเข้ามาถึงช่วง Red Secret นะคะวันนี้นะคะน้องไฮนะคะจะไปตามหานะคะแฟนพันธุ์แท้ของหนังเรื่องนี้นะคะว่าเขามีความรู้ดีแค่ไหนเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้และ คอหนังแอคชั่นด้วยนะคะตามไฮมาเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราไปหาเหยื่อกันนะคะว่าเขาจะว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ ตอนนี้นะคะพิตตี้ก็อยู่หลังไฮแล้วนะคะไฮจะได้สวยที่สุด ในบูธนี้นะคะพิตตี้ค่ะดึงตัวมาสัมภาษณ์หน่อยแล้ว สวัสดีค่ะพี่ตี้ชื่ออะไรคะ
ชื่ออ้อมค่ะ
ชื่ออ้อมอยู่ประจำบูธนี้หรือเปล่า
กูดเยียค่ะ
บูธนี้นะคะสอบถามหน่อยว่าตัวเองอ่ะแรงได้แค่ไหน
แรงแรงยังไงเอ่ย <chuckles>
แรงในเรื่องแบบว่าของตัวเองนะคะ self ค่ะ self confidence นะคะ
อ๋อ <chuckles> อ่า ยากจังปกติไม่ค่อยแรง <chuckles> อ่ะแรงก็อาจจะเป็นพวก hang out กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาไป hang out กับเพื่อนๆก็จะแบบบ้าๆบอๆหลุดความเป็นตัวเอง ขึ้นไปเต้นบ้างบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
สมมติว่ารถคันนี้นะคะมาด้วยล้อธรรมดากับรถคันนี้มาด้วยล้อของกู๊ดเยียร์ปิ้งมาด้วยล้อแม็กซ์เนี่ยนะคะพี่ตี้ชอบรถคันไหนมากที่สุด
ค่ะ มาด้วยล้อของกูดเยียแน่นอน <chuckles>
ทำไมอะคะ
เพราะว่าล้อของกูดเยียขับขี่นุ่มนวลแล้วก็วันนี้มาโชว์เป็นแบบแนวสปอร์ตด้วย นะคะก็อยากนั่งรถสปอร์ต <laughs> แอบบอกอยากนั่งรถสปอร์ต
เหมือนกันเลยค่ะ ตอนนี้กำลังหาเหยื่อนะคะว่าใครจะเป็นคนขับพาขับกลับบ้านวันนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนอื่นต่อขอบคุณค่ะผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปตามหาเหยื่อรายอื่นต่อนะคะ